ต่อไปเป็นการแข่งลู่ที่1ยันกวีเทพธานีลู่ที่2ศิวกรสุขาธานี ลู่ที่3พุทธิ
แต่ตอนนี้เราขอมอบแผ่นแปะสิวก่อนเนาะขอมอบแผ่นแปะสิวก่อนนะคะ ผิวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรวมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้เอาแผ่นแปะสิวก่อนนะคะแจกแผ่นแปะสิวก่อนนะคะ
Take your marks.
เรียกรายงานตัวรายการที่ 352 ขอนักกีฬามารายงานตัวด้วยค่ะ เรียกรายงานตัวรายการที่ 352 ขอนักกีฬามารายงานตัวด้วยค่ะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันในรายการที่ 349 ชุดที่ 3 ลู่ที่ 1 สรายุทธมาลีรักษ์ลู่ที่ 2 ธรรมวัฒน์สุขานารีชุทีบุรีรัมย์สวิมมิ่งลู่ที่ 6 สราวินชูสวิม ลู่ที่ 7 ยองเจธนาวิลล่า และลู่ที่ 8 นภัทรพงศ์สุขานารี